สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแผนดีนะครับคลิปนี้ก็มาอยู่กับเหรียญ Bitcoin นะครับใน Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับก็มาดูกันนะครับว่าทรงกราฟวันนี้จะเป็นในรูปแบบไหนนะครับนะในชั่วโมง สอง ชั่วโมงนี้ก็ยังเป็นการ retest นะครับนะเคลียร์สิบ สิบห้า นาทีให้ลงมา test สองหมื่นหกพัน อ่า สองหมื่นแปดพันหกร้อยหกสิบแปด นะครับในฐานนี้ถ้าไม่หลุดนะครับนะถ้าไม่หลุดนะครับก็จะเป็นการ retest ผ่านนะครับส่วนตัวมองว่าผ่านนะครับนะอันเป็นการคาดการณ์ส่วนตัวแล้วกันเนาะเพราะว่าถ้ามายืนเป้านี้ได้นะครับเป้าต่อไปจะไป test สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย นะครับถ้าผ่านอีกนะครับคราวนี้ก็กลับไปที่ สามหมื่นสามร้อย อีกรอบหนึ่งนะครับนะวาดให้ดูเนาะนะครับเนี่ยนะครับ ไป test ตรงจุด Fibo Speed อีกทีนึงนะครับแล้วต้องไปไล่ดูว่า ไอ เอ็ม เอ หนึ่งชั่วโมงตัวนี้นะครับนะ เอ็ม เอ หนึ่งชั่วโมงตัวนี้จะไปถึงกี่เปอร์เซ็นต์นะครับถ้าไปอยู่แถว สามหมื่น กว่าอีกรอบนะครับก็ถ้าเดาไม่ผิดก็ร้อยอ่ะเนาะนะครับใครเดาได้นะครับนะใครเดาได้ว่าร้อยไหมถ้าร้อยเราควรทำยังไงนะครับเราก็ควร short สั้นนั่นแหละนะครับตอนนี้เราก็เปลี่ยนจาก short เป็น long นะอยู่ในจุดต่ำ long เอส แอล นะครับ short ก็ เอส แอล ไม่ต้องกลัวเนาะมี เอส แอล นะครับอย่าไปเล่น เอส แอล ให้ห่างจุดรับซื้อเท่าไหร่นะครับเอาห่างกันแค่ร้อยจุดซื้อ สองหมื่นแปดพันแปดร้อย ก็ stop ไว้ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย ก็พอมันตัดค่อยไล่ใหม่นะครับเนาะถือว่าเป็นการเสี่ยงโชคไปแล้วกันนะครับถ้ามันติดมานะครับแล้วมันวิ่งไปถึง สามหมื่น กว่าเนี่ยเราก็กำไรนะเพราะฉะนั้นจะเล่นฟิวเจอร์นะครับก็ต้องมีการอ่าอ่าทุกอย่างมันมีความเสี่ยงนะครับเนาะอ่าก็ต้องลองบริหารพอร์ตกันดูนะครับอ่าตอนนี้นะครับแนวโน้ม Bitcoin ถ้าส่วนตัวผมมองว่านะครับอันนี้เป็นการคาดการณ์ส่วนตัวนะนะครับ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย จะเป็นการ test แรกนะครับแล้วก็จุดตัดจุดหลุดนะกันนะครับเป็น สามหมื่นหกพัน นะครับที่จะหลุดขึ้นไปเนาะเพื่อไป test ยังจุดตำแหน่งนะครับความยากก็ประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะที่จะหลุดไปเนาะนะครับก็ สามหมื่นเก้าพัน นะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางในรอบหนึ่งชั่วโมงนะครับไม่ใช่หนึ่งชั่วโมงหลังจากพูดตรงนี้นะครับเพราะหนึ่งชั่วโมงเนี้ยนะครับนะถ้าพูดถึง เอ็ม เอ นะครับนะ มันยาวถึงห้าชั่วโมงถึงยี่สิบชั่วโมงเลยนะครับแต่มันเป็นกราฟหนึ่งชั่วโมงแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอ่ามันวิ่งได้อีกประมาณยี่สิบแท่งนู่นนะครับเนาะก็ต้องไปดูกันนะครับ อ่า เอ็ม เอ สี่ชั่วโมงนะครับตัดกันตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่แล้วนะวันนี้วันที่ยี่สิบแปดแล้วนะครับถึง ถึงจุดเวลาที่ควรตัดขึ้นนะครับราคาก็เป็น สองหมื่นเก้าพันสองร้อย นะครับ ซึ่งราคาเดี๋ยวก็ มีสิทธิ์ที่จะขึ้นไปอยู่แล้วนะครับนะจุดตัดสี่ชั่วโมงก็จะตามมานะครับหนึ่งชั่วโมงตัดสี่ชั่วโมงก็ตามมาเนาะ นะครับก็ลุ้นระยะยาวกันนะครับนะผมลุ้นอะไรนะครับถ้าถามว่าผมลุ้นแท่ง day แล้วกันนะครับแท่ง day เนี่ยผมลุ้นตัดที่ สองหมื่นเก้าพันหกร้อย นะครับซึ่งเป็นราคาที่กดลงมาต่ำมากนะดู เอ็ม เอ ตัวนี้นะครับนะ นะครับเนี่ย ลงมาต่ำมากนะครับจุดตัดอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันหกร้อย นะครับ เอ็ม เอ ห้าทับยี่สิบ นะครับ สองหมื่นเก้าพันหกร้อย นะครับอ่า ลุ้นลุ้นตัดขึ้นไปตรงนี้นะครับ ตัดขึ้นก็คือขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเรากลับมาดูฐาน สองหมื่นเก้าพันหกร้อย อยู่ที่ไหนนะครับ กลับมาดู หนึ่ง ชั่วโมงบ้าง สองหมื่นเก้าพันหกร้อย นะครับ ก็อยู่ในจุดกึ่งกลาง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ จุดกึ่งกลางเลยนะครับ ถ้า day ตัดนะครับ อย่างน้อยต้องวิ่งประมาณ ห้าถึงยี่สิบ วันได้นะครับ ก็คือ หนึ่ง เดือนเนาะอยู่ในรอบ หนึ่ง เดือนนั่นเองนะครับ ก็จะไปเล่นฐานบนกันแล้วนะครับ long ก็จะไปลุ้นกำไรข้างบน ส่วน short นะครับ ก็ไปรอ short อยู่ที่ปลายปลายปลายยอดนะครับเนาะตอนนี้เราเล่นอยู่ในฐาน long เราก็ต้องพยายาม long ในจุดต่ำให้ติดนะนะครับ มันเป็นจุดลุ้นกำไร short เขาลุ้นกำไร long นะครับ long ก็รับของเพื่อไปลุ้นกำไร short นะครับเนาะนี่ก็กลับกันนะครับนะเหตุผลมันกลับกันเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกข้างให้ถูกนะครับเนาะก็พยายามเล่นนะครับ พยายามเล่นให้ให้ถูกนะครับแต่ถ้าเป็นวิธีการเล่นของผมตอนนี้นะครับ ถ้าผมเล่น future นะครับ ผมจะพยายามหา long ให้เจอนะจุดต่ำแล้ว stop loss ไว้นะครับ เพื่อจะถือยาวนะครับนะข้ามไปยัง สามหมื่นสี่พัน สามหมื่นสองพัน อะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ทีนี้นะครับ ผมจะรออีกอีกขาหนึ่งก็จะไปรอ short นะครับ ซึ่งจุด short ของผมนะผมจะไม่ short แถว สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับนะใครอยาก short ก็ short ได้นะครับ สองหมื่น ไม่ใช่ สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย นะครับ จุดจุดโซน short ของผมจะอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งราคาจะมีตั้งแต่ สามหมื่นสามพัน สามหมื่นเก้าร้อย นะครับ สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ ซึ่งถ้าใครดูเป้า short วันนั้นก็จะเห็นเลยนะครับเนี่ย ตอนนี้ก็ยังได้เปรียบยังได้กำไรอยู่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องแยกโซนให้ถูกนะครับนะตอนนี้เรายังเล่นกันอยู่ในโซนแคบนะครับ ยังไม่ถือว่าวิ่งในโซนใหญ่นะครับไปดูโซนใหญ่กันบ้างนะครับ โซนใหญ่ หนึ่ง วันนะครับ ถ้าดูจาก อาร์ เอส ไอ นะครับนะสูงขึ้นมาเรื่อยๆเนาะวันนี้มีการตัดกันนิดหน่อยนะครับ ซึ่งมีการลงมาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับนะก็ลุ้นตัดขึ้นนะครับอ่าอยู่ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ เอง อาร์ เอส ไอ ระยะยาวนะครับนะในรอบ ห้าสิบ วันถึง หนึ่งร้อย เนาะนะครับอยู่ประมาณ เก้าจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ เป็นจุดรับของเลยล่ะนะครับ ก็ เอ็ม เอ สองร้อย วันด้วยนะครับ สองร้อย วันอยู่ประมาณ จุดตัดอยู่ประมาณ สี่หมื่นสามพัน นะครับ เดี๋ยวจำราคา สี่หมื่นสามพัน ไว้นะ จุดตัดนะครับอ่ะส่วน เอ็ม เอ หนึ่ง วันนะ จุดตัดอยู่ สองหมื่นเก้าพัน ก็ใกล้ๆนี้แล้วนะครับนะใกล้ๆนี้แล้ว สองหมื่นเก้าพันหกร้อย เอง ในเมื่อผมลุ้นไป สามหมื่น กว่าจุดนี้ก็ต้องตัดนะครับ ถ้า day ตัดขึ้นมันยังวิ่งได้อีกยาว เพราะฉะนั้นถือ long ไว้ให้ดีนะครับ เราจะไปลุ้นกำไรกันเนาะ ส่วน short ก็ short กันไปนะครับทำสองขาไว้นะ long ลุ้นยาว short เล่นสั้นนะครับอ่ามาดูราคาใหญ่กัน สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อย นะครับนะ ใน time frame หนึ่งชั่วโมงกลับมานิดนึง สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อย มันอยู่ในฐานไหนนะครับ อ่าอยู่เกิน สามหมื่นแปดพัน อยู่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นฐานที่อ่ามันหลุดลงมานะครับนะมันหลุดลงมาอยู่ระหว่าง สามหมื่นเก้าพัน ถึง สี่หมื่นหกพัน นะครับ ซึ่งเป็นฐานที่หลุดลงมา ตั้งแต่ต้นเดือนนะครับ พฤษภาเลยนะครับ แถวแถวปลายเดือนปลายเดือนเมษาเนาะนะครับ ปลายเดือนเมษานะครับ อันนั้นคือเป้าใหญ่ของ เอ็ม เอ ห้าสิบทับสองร้อย นะครับ นะเป็นเป็นเป้าใหญ่เลยนะครับ ส่วน สี่ ชั่วโมงนะครับ จุดตัดตัวนี้นะครับ สามหมื่นสามพัน นะครับ ห้าสิบทับสองร้อย แท่งของ สี่ ชั่วโมงนะครับ จุดตัดอยู่ประมาณ สามหมื่นสามพัน นะจุดตัดขึ้นนะ เขียวตัดแดงขึ้นก็คือขึ้นนะครับ เรามาดูกันว่า สามหมื่นสามพัน อยู่ในโซน fibo ที่เท่าไหร่นะครับ อ่า สามหมื่นสามพัน นะครับ อยู่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ ของโซน fibo สามหมื่นสองพัน ถึง สามหมื่นสี่พัน นะครับ ซึ่งเป็นจุดขายพอดีนะ แต่มันเป็นจุดตัดให้ระวังนะครับนะ เราอาจจะโดนนับน็อกได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ใน time frame สี่ ชั่วโมงนะครับนะอนาคตมีสิทธิ์ตัดกันที่ สามหมื่นสามพัน ขึ้นไปนะครับ นะ ก็ประมาณนี้นะครับ Bitcoin ในชั่วโมงนี้ก็อยู่ในการ test นั่นแหละนะครับอ่ะก็ให้ test ให้ผ่านนะครับ test ให้ผ่านก็ขึ้นนะครับเนาะ test ถามว่า test ไม่ผ่านมันจะหลุดตอนนี้ก็คือถ้ามันหลุดนะครับเราจะได้เห็น สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย และ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เลยถ้ามันหลุดนะนะครับ แต่ถ้ามัน test ผ่านนะครับ มันจะวิ่งขึ้นไป test ที่ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย วันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ Bitcoin เนาะนะครับ แนวโน้มนะครับ ยังไงก็รอรอดูนะครับนะถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงก็เข้ามาฟังในกลุ่มไลน์แล้วเดี๋ยวผมจะ ส่งซิกไปให้นะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะว่าคลิปมัน ลงแล้วมันก็ตายด้านอยู่อย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราดูไว้เป็นจุดระวังตัวนะครับ ทุกคนมีวิธีคิดเป็นของตัวเองนะครับ ส่วนผมได้แค่แนะนำนะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับหนึ่งชั่วโมง Bitcoin นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ